เมื่อวันอังคารที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นางพงศวาส นีลโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานฝ่ายกระทรวงยุติธรรม ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ โดยมีพลอากาศตรีอมรชมเชย เลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ เป็นประธานผู้ลงนามฝ่ายสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือสกมช พร้อมด้วยนายไตรยฤทธิ์ เตมหิวงศ์ รองปลัดกระทรวงยุติธรรม และพลตรีธีรวุฒิวิทยากร รองเลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ ร่วมเป็นสักขีพยาน ณ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ กรุงเทพมหานคร ในการนี้ปลัดกระทรวงยุติธรรมกล่าวใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า การทำงานในลักษณะบูรณาการ และการแบ่งปันทรัพยากร เช่น ข้อมูลความเสี่ยง และเทคโนโลยี จะช่วยให้การรับมือกับปัญหาภัยคุกคามทางไซเบอร์ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทางกระทรวงยุติธรรมมีความเห็นต่อปัญหาภัยคุกคามทางไซเบอร์ว่าเป็นเรื่องที่ต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือภาคประชาชน โดยบทบาทสำคัญของกระทรวงยุติธรรม คือการทำให้กระบวนการยุติธรรม สามารถตอบสนองต่อปัญหาเหล่านี้ได้อย่างทันสมัย มีประสิทธิภาพ และคุ้มครองผลประโยชน์ของประชาชนอย่างเป็นธรรม